สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนั่นเองนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพในฝันของทุกคนนะคะ อ่าแต่ละคนอยากจะเป็นอะไรกันบ้างเอ่ยคะ โตขึ้นอยากทำงานอะไรคะ อ่าวันนี้นะคะครูก็มี อาชีพต่างๆ แค่ส่วนเดียวนะคะ จริงๆแล้วอาชีพเนี่ยมีอยู่หลากหลายมากเลยเนาะ แล้วแต่เราอยากจะเป็นอะไรนะคะ เป็นได้ทั้งหมดเลยนะ แต่ที่ครูนำมาให้เรารู้ก็คือแค่ตัวอย่างเฉยๆนะคะ นักเรียน ไม่ต้องเป็นตามตัวอย่างที่ครูนำมาให้ก็ได้นะคะ เป็นนอกเหนือจากนี้ได้นะ บางคนอาจจะเป็นนักออกแบบใช่ไหมคะ ตำรวจ พยาบาล ทหาร นักการตลาด นักบัญชี เป็นสาวแบงค์ใช่ไหมคะ เป็น นักดนตรีก็ได้ เป็นชาวสวนก็ได้ อยากจะเป็นอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ เป็นนักฟุตบอล เป็นนักแคสเกมก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ เป็นนักเล่นหุ้น เป็นอะไรก็ได้นะคะ อาชีพอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วมีความสุขเนาะ แล้วก็เหมาะกับเรานั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ครูนำมาให้เราดูนะคะ อาชีพแรกคืออาชีพหมอเนาะ ทำหน้าที่รักษาคนป่วยใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนเอ่ย อ่าโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพยาบาลใช่ไหม เป็นคนช่วยผู้ช่วยคุณหมอเนาะ ดูแลคนป่วยนะคะ เกษตรกรทำอะไรเอ่ย ปลูกพืชใช่ไหมคะ ปลูกพืชผักผลไม้หรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็ได้เนาะอันนี้ อันนี้เป็นพนักงานต้อนรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนเครื่องบินหรือว่าบนรถทัวร์ หรืออะไรต่างๆก็ได้นะคะ ห้างสรรพสินค้าก็ได้เนาะ เป็นพนักงานต้อนรับนะคะ มีเพื่อรับรองบริการผู้ที่เข้ามาใช้บริการในองค์กร ก็คือเราสามารถไปสอบถามเขาได้ เขาก็จะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าประมาณนี้นะคะ เป็นพนักงานต้อนรับนะคะ สวย สวยทุกอาชีพเลยนะคะ หล่อทุกอาชีพเลย ทหาร มีหน้าที่รักษาความมั่นคง ปกป้องดูแลประเทศใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปเป็นตำรวจเนาะ จับผู้ร้ายใช่ไหมคะ ผู้ที่ทำผิดกฎหมายนั่นเองนะคะ อ่านี่คุณครูใช่ไหมคะ ใช้สอนหนังสือเนาะ ให้ความรู้แก่นักเรียนนะคะ นักธุรกิจล่ะ โอ้ ต้องเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการใช่ไหมคะ เป็นเจ้าของบริษัทนั่นเองเนาะ อาชีพต่อมาคือพ่อค้าแม่ค้านะคะ ผู้ประกอบอาชีพค้าขายนั่นเอง ขายข้าวก็ได้ ขายเสื้อผ้าก็ได้เนาะ แล้วแต่เราเลยจะขายอะไรนะคะ พ่อครัวแม่ครัวก็จะต้องเกี่ยวกับการทำอาหารนั่นเองใช่ไหมคะ ใครที่ทำอาหารอร่อยก็สามารถเป็นพ่อครัวแม่ครัวได้นะคะ หรือว่าไปเปิดร้านอาหารนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็นเพียงแค่อาชีพบางส่วนที่ครูนำมาให้เราดูนะคะ หนูอยากจะเป็นนักบินอวกาศก็ได้เนาะ อยู่องค์กรนาซานะคะ เป็นได้หมดเลย เอาล่ะ เรามาดูประเภทของอาชีพกันนะคะ หนึ่งก็คืออาชีพรับราชการเนาะ ก็จะทำหน้าที่ให้บริการแก่ประชาชน ได้รับรายได้หรือค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนจากรัฐบาลนั่นเองนะคะ เช่นครู หมอ พยาบาล ตำรวจ ทหารนะคะ ต่อมาอาชีพรับจ้างนะคะ ก็คือ ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการ ทำงานตามคำสั่งนายจ้างนะคะ แล้วก็ได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือน หรือรายได้ต่อวันต่อสัปดาห์นั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นประเภทของอาชีพอิสระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผลิตเนาะ เช่นนี่ชาวนาชาวสวนใช่ไหมคะ ผลิตขึ้นมาเอง แล้วก็จำหน่ายแก่ผู้บริโภคนะคะ ชาวไร่ ปลูกข้าว ปลูกผัก ปลูกผลไม้ พวกนี้นะคะ จะเป็นฝ่ายผลิตนะคะ ต่อมาเป็นฝ่ายค้าขาย ก็คือประกอบอาชีพในการซื้อขายสินค้านั่นเอง พ่อค้าแม่ค้านะคะ นำมาขาย แล้วก็ประเภทบริการนะคะ การประกอบอาชีพที่ให้บริการลูกค้านะคะ ธนาคาร โรงแรม ร้านตัดผม ร้านอาหาร จำพวกนี้นะคะ เป็นอาชีพอิสระนะคะ ในประเภทนี้เนาะ อ่ะ เรามาดูความสำคัญของอาชีพ ทำไมเราถึงต้องมีอาชีพใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย อันนี้ก็คือต่อตนเองก่อนเนาะ ก็คือทำให้มีรายได้ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ใช้ซื้ออาหารเนาะ ค่ารถ ค่าเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ค่ายารักษาโรค ค่าเครื่องสำอางต่างๆเนาะ ถ้าเราทำงานใช่ไหมคะ เราก็สามารถซื้อได้นั่นเองนะคะ อยากได้อะไรก็มีตังค์ซื้อนะคะ เพราะว่าหนูทำงานด้วยตัวของหนูเองเนาะ ต่อมาด้านความสำคัญต่อครอบครัวนะคะ ทำให้มีรายได้สำหรับใช้จ่ายในครอบครัว ก็คือไว้เลี้ยงดูพ่อแม่ก็ได้นะคะ ค่าอาหารเช่นเดียวกัน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน ค่ายารักษาพยาบาลนะคะ เลี้ยงพ่อแม่ใช่ไหมคะ ซื้อกับข้าวมาทำกินในครอบครัวเนาะ อ่ะ ความสำคัญต่อสังคมนะคะ เกิดการกระจายรายได้ เศรษฐกิจดีขึ้น ทำให้มีเงิน สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนน สะพาน อาคาร สนามบินนะคะ หนูสามารถจะไปใช่ไหม จะไปเที่ยว จะขึ้นเครื่องเนาะ ก็ต้องมีตังในการจ่ายตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะ แล้วก็ภาษีต่างๆของเราเนี่ย เขาก็จะนำเอาไปสร้างเป็นถนนสะพานไว้ให้เราใช้นะคะ อ่าสำหรับคาบนี้ก็เรียนง่ายๆนะคะ แค่เรื่องของอาชีพในฝันของนักเรียนนะคะ อยากเป็นอะไรก็ได้นะคะ ขอแค่เราเป็นคนดีของสังคมก็พอนะคะ โอเค หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะว่า อาชีพ มันมีความสำคัญยังไงต่อชีวิตเรานะคะ แล้วก็มีกี่ประเภทเนาะ โอเค ถ้านักเรียนสงสัยเนี่ยสามารถสอบถามครูได้นะคะ แต่ถ้าไม่มี เจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ